สวัสดีค่ะมาบอกช่องน่ารัก Channel วันนี้นะคะทุกคนเป็นวันเกิดของน้องใบตองวันที่ 3 มิถุนายนนะคะทุกคนเป็นวันเกิดของน้องใบตองนั่นเอง วันนี้เราก็จะมากินวันเกิดกันนะคะทุกคน
สั่งอะไรไปบ้างคะ
แล้วหนูสั่งอันนี้ไป ฮาจิ
เอ้ยอยู่ที่ไหนคะเนี่ย อยู่ร้านอะไร
อยู่ร้าน
อยู่ฮาจิบัง
อยู่ฮาจิบัง
เซ็นทรัลพระรามเก้า
ค่ะ ที่เซ็นทรัลพระราม 9นะทุกคน ใช่แล้ว
เราสั่งอาหารไปยังคะ
เรา
ชั้นไหนคะ
สั่งไปแล้วค่ะ ชั้นไหน
ชั้น6
ชั้นที่ 6นะคะ เรา
แล้วสั่งอะไรไปบ้างคะ
สั่งอันนี้ไปค่ะ
แม่กินเหมือนใบตองเลยใช่ไหม
หรอ
แล้วก็ป๊าป๊าสั่งอันนี้ไป
ป้าสั่งอะไร
ไป
แล้วก็สั่งน้ำอะไรไปคะ
แล้วก็สั่งน้ำพันไปค่ะ
แล้วลูกสั่งอะไรไปเดี๋ยว สั่งไปเยอะ สั่งโอเคเดี๋ยวเรามาดูอาหารกัน
รอดูว่า
เก่งใจ
ไม่ถ่ายมานะรู้ได้
แต่ลูกกันปั๊บเลย บอกมาแล้วแหละ เด็กอยากมา
เอาเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่า6 ชิ้น แล้วก็เป็นคาราโอเกะ4 ชิ้น
อะไร
ทาโกยากิ
เอาไหนหนูกินอะไรอะลูก กินอะไร อันเนี้ย
นี่นะคะทุกคนน้ำพันของเรามาแล้ว
โอ้กล้องก็สวยแม่สวย
หลายแอปจ้า
ภูมิใจ
กล้องก็ดีมาก
ถ่าย TikTok ไงก็สวย
โอ้ยกล้องดีกล้องหน้าโพสลงไป ถ่ายกับนนุชบ้างนี้
อายุ
โอ้
พี่น้องหล่อมาก
พุงพุง
ไปรีทัชเอานะคะ
เอาตุ๊กตาหมีปิดพุง
น้ำอะไรกันเนี่ย
น้ำพันค่ะ อร่อย
มอไซค์ไม่มีที่จอด
สรุปข้างฝั่งกับฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ เออเดี๋ยว
ก็ยัง
อันนี้นะคะเป็นเมนูใหม่นะคะทุกคนจะเป็นหม่าล่าซารุราเมงนะคะ120 บาท แต่เราไม่ได้สั่งไปนะคะ
ไม่พร้อมเลี้ยงแล้วเหนื่อย
แล้วก็มีอันนี้
แก่ตัวแล้ว
เป็นอะไรนะ
โอ้ยหน้าเนี้ยที่ไหน
เป็นอะไร
เบนชิ
เมนชิ คัตสึ นะทุกคน เป็นแบบนี้เลยน่ากิน ราคา 90 บาททุกคนมี 4 ชิ้น
สี่ชิ้น
บ้างเริ่มกัน
รออาหารอยู่ใช่ปะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
อันนี้นะคะทุกคนจะเป็นเกี๊ยวซ่านะคะ
เขาลืมอะไรหรือเปล่าวะ เห็นมา3คนด้วยนะ
อืม
แล้วนี้เป็นอะไรนะ วิญญาณตาม
ได้เดี๋ยวขอตะเกียบเพิ่มอีกคู่หนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นของป๊าป๊า
อ๋อโอเคจ้ะ
ว้าว
เป็นอะไรนะต้มยำ
เป็นต้มยำอันนี้ของ
นี่ของใบตอง
นี่ของนนุชเรียกอะไร
ไพตันชาชูเมนค่ะ
ไอตั้นชาชูเมน
น่ากินมากเลย อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรคะนนุช
ไก่คาราเกะ
อ๋อไข่คาราเกะ
แล้วก็เป็นปลา
ปลามีสี่ชิ้นนะ
อ่ะต้องกินโชว์เพื่อนๆสิลูก
ไม่ชอบกิน
คนก่อนนะ เอาอันนี้ลูกช้อน
สบายก่อนเลย
มันละเอียดร้อน
ร้อนนะลูก
สิ่งทุกวัน
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ทาโกยากิค่ะ
อ๋อทาโกยากิ
อืม
เป็นไงลูก ถ้าทางจะอร่อย นะรสชาติมันนุ่มเนาะ
ใช่เลย
อ้าวไก่เหรอ ร้อนมาก เกี๊ยวอร่อย กินเยอะๆไม่ต้องคิดแล้วว่ากินจากบ้านเดียว ก็กะกินอิ่มแล้วจะนอนไง มาต่อมื้อได้โห ตอนกินไม่ต้องกินข้าว จริง ไม่ต้องกินได้นะมื้อเย็นกินกล้วยปิ้งเดี๋ยวปิ้งกล้วยกิน
มันเป็นไงฮะ
อืม
เดี๋ยวเรามาชิมเกี๊ยวซ่ากันนะคะนี่เลย
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย เดี๋ยวเรามาชิมเทริยากิกันนะคะ นี่เลย
ร้อนหรือเปล่าเนาะเป่ากันนะคะลูก เป็นไงอ่ะ เป็นไง
อร่อย
แม่อยากลอง
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ กินเหรอ ลองนะคะ
นี่นะคะ
ไม่เคยกินเลยนะคะอันนี้
น้ำ
นุ่มมาก เนาะ อร่อยอร่อย กินผัก แก้เลี่ยน อร่อยเนาะ
เราจะมากินไก่คาราโอเกะกันนะคะ นี่เลย ชิ้นนี้เลยนะ นี่จิ้มด้วย เยอะเยอะเยอะ อุ้ย อืม
อืม
อร่อย
อร่อยหมดเลย
ฮะ
<laughs> อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเลย
รีวิวอร่อยทุกอย่าง แต่เขาก็อร่อยจริง
ค่ะ นี่นะทุกคนเราจะมากินเฟรนช์ฟรายกัน นี่ อืม อร่อย ตอนนี้นะคะเราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็จะไปกินสเวนเซ่นต่อใช่ไหมคะ ถูกต้อง
ไปพาไปค่ะ
สั่งไปนะ เดี๋ยวมา
นี่ไงวันเกิดนะ เอาไปบอกวันเกิดเป่าวันเกิดไหม จะได้อย่างแม่เนี่ยเป่าวันเกิด Happy birthday จะได้รู้สึกเป็นวันเกิดไง นี่พี่ลอง
หืม
มีไอติม ไม่เอาเหรอ ไม่เอา
นี่อะไรดีเหรอ
หนูอยากกินอะไรอ่ะ เอาที่หนูกินอ่ะ เอาที่หนูกินหมดเลยอันนี้เลยเหรอหนูกินหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเข้ามา ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงติดมา แล้วเฟซจะ
ก่อนถ่ายต้องถ่ายรูปก่อนใช่ไหมไอ้ก่อนกินก่อนกิน
ใช่แล้ว ก่อนกินเราต้องแบบว่า ถ่ายรูปก่อน
ให้ถ่ายให้ไหมลง TikTok ถ่ายตอนหนูกินไอติมลง TikTok นะ โอ้อ่ะ มาชิมมาชิม เอาก็ถ่ายแม่แม่แม่
มา
ได้เลยนะหนึ่งสอง
หมดแล้ว
มาดูก่อนดิ โอเคไหมมันนิดเดียวเองอะ กินเชอรี่หน่อยเชอรี่
เลย
เอามือหยิบเลย
อุ้ย เยอะเยอะเยอะ
อ่า
นี่
อร่อยไหมลูกบอกเพื่อนเนี่ย
อร่อย
ถ้วยนี้ราคา 159 บาท
เหมือน
นี่วอฟเฟิล อุ้ยอุ้ยอุ้ย พิซซ่าหรือเปล่าเนี่ย กินไอติมดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
วิปครีม
อ๋อวิปครีม มีมอบมินิใจ
อุ้ยใส่เลยใส่ดูดิสวย
แล้วเขียนในนี้ให้ด้วยนะ
โอ้โอ้โอ้เขียนทำด้วยมันอยู่ที่ใจ
เขียนด้วยนะ
มันรู้ว่าทำให้
เออค่อยแกะออกเดี๋ยวค่อยใส่ ไปเล่นน้ำมึงหมดไหน อันนี้
อ๋อเพื่อนสาวเพื่อนสาวมา
ของจากโคราช เป็นแม่แต่ว่ากองอาจจะแม่ต้องเอาเพิ่มไปตัดขาเพื่อหน่อยกางเกงแมว
กางเกงเหรอ
เก่งแมว
โคราช
ไม่แน่นะไม่แน่อาจจะใส่เอา
อ๋อ
เออจริงเหรอ
เกงแมวใส่ได้ไปต่อสูง
เก่งแมว อืม
เดี๋ยวหอมให้มอบแล้วสวัสดีมอบของขวัญสวัสดีค่ะ
<laughs>
Happy birthday
ขอบคุณมา กขอบคุณมากลูก
เกิด กันแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะแม่จ้า
นี่วันเกิดนี่เนเน่ให้
โอ
แม่เนยขอบคุณนะคะ
้
โอ้แม่เนยขอบคุณมาก
นี่มาให้ของขวัญ Happy birthday
รู้เยอะรู้แยะนะเนี่ย
ไหน
รองเท้าหลุดแล้วรองเท้าหลุด
รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด
รองเท้าหลุดแล้วรองเท้าเล็กอ่ะ
อืม
เท้าเล็กเฉย เท้าเล็กแต่เท้าใหญ่ มีไซส์เนี้ยเล็กสุดไง
เดี๋ยวก็โต
เอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เลิกงานแล้วเหรอ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เพิ่งออกมาวันนี้
งานเยอะใช่ไหม
อ๋อตรงนี้เขาขายอะไร
ใช่ที่ร้านนี้ไงร้านข้าวแกงตอนเช้าไง เที่ยวขาย
นี่ออมให้วันเกิด
<laughs>
ดีใจเพื่อนเอามาให้
อ่า
รู้มากเลยพี่น้องเอ้ยฉลาดมาก
ก็ วันนี้นะคะเราใบตองก็ไปกินฮาจิบังนะคะ แล้วก็สเวนเซ่นในวันเกิดของน้องใบตองนะคะทุกคนก็ขอขอบคุณนะคะ คนที่มาอวยพรวันเกิดของน้องใบตองใน Facebook ใน Instagram อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ใครเกิดวันเดียวกับน้องใบตองนะคะ วันที่ 3 มิถุนายนนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้รวยๆเฮงๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ดูช่องน่ารัก Channel แล้วก็ปิยาแอลด้วยนะคะ <laughs> ทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองพี่ใบเตยด้วยนะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องปิยาแอลด้วยนะคะ ทุกคน เป็นช่องของพี่ใบเตยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศจีนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ